สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เราจะมาวางแผนหุ้นหนึ่งตัวกันนะครับ ที่ขึ้นมาหลายวันติดติดกัน แล้วตอนนี้มีทีท่าว่าจะขึ้นทำ New High ใหม่นะครับ หุ้นตัวนั้นคือหุ้น UPA นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกราฟวางแผนของหุ้น UPA กันก่อนเลยนะครับ หุ้น UPA นะครับ ตอนนี้ทำจุดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสี่ สตางค์ และวันนี้ปิดอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด สตางค์นะครับ หุ้นตัวนี้เนี่ยมีวอลลุ่มแล้วก็มีแรงซื้อติดติดกันพอสมควรนะครับ เราจะมาวางแผนกันว่า จุดเก็งกำไรหรือจุดเข้าแนวรับแนวต้านกันตรงไหนนะครับ แนวรับแรกนะครับที่เกิดอยู่ในโซนบนเนี่ยรับกันทีๆเลยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า สตางค์นะครับ แล้วก็มีแลบๆไปหน่อยเนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด นะครับ ตรงนี้ ซึ่งจุด สามสิบแปด สามสิบเก้า ตังค์เนี่ยก็รับได้นะครับ แต่ผมอยากให้มองตรงแนวสัมผัส สามสิบแปด สตางค์น่าจะมั่นคงกว่านะ แนวรับแรก แล้วแนวรับถัดไปของหุ้น UPA นะครับ เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้ครับ ที่ สามสิบสาม สตางค์ หากใครที่จะวางแผนรับหุ้นตัวนี้นะครับ UPA เนี่ย ก็รอราคาหุ้นย่อตัวลงมาใกล้แถวที่แนวรับก่อนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเทรนหุ้นของ UPA กันก่อนด้วยเส้น อี เอ็ม เอ นะครับ ก็ อี เอ็ม เอ ที่เราตั้งเนี่ยจะเป็นใช้เส้นพอตขึ้นมานะครับ ส่วนเราจะดูเส้น อี เอ็ม เอ หลักคือตอนนี้สีขาว เราตั้งเป็นที่เส้น สองร้อย วันนะครับ โดยดูแนวโน้มว่าตัวนี้เป็นขาขึ้นหรือขาลงนะครับ ตอนนี้ดูจากเส้น อี เอ็ม เอ หุ้น UPA ก็เป็นขาขึ้นนะครับ ตั้งแต่โซนราคานี้เลยครับ โซนราคา ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ ตังค์หุ้น UPA เป็นขาขึ้นนะครับ เป็นขาขึ้นเพราะอะไร เป็นขาขึ้นเพราะแท่งเทียนของหุ้น UPA ไม่ต่ำกว่าเส้นสีขาว คือเส้น สองร้อย วัน หุ้นตัวนั้นก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ ตอนนี้หุ้น UPA เป็นขาขึ้นโดยชัดเจนนะครับ สังเกตได้จากแท่งเทียนที่เราบอกว่าแท่งเทียนเหนือเส้น สองร้อย วันคือสีขาว แล้วก็แท่งเทียนยกตัวตลอดนะครับ เหนือเส้น อี เอ็ม เอ เลย แล้วมีการตัดขึ้นด้วย โมเมนตัมแบบนี้เป็นโมเมนตัมที่สวยมากๆ คือหุ้นขาขึ้น แล้วก็มีแรงซื้อพยุงตลอดทางนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งก็คือริบบิ้นนะครับ ไอตัวริบบิ้นนี้เนี่ย ก็เป็นการบอกได้อย่างหนึ่งว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยมีสภาวะเป็นขาขึ้นหรือขาลง โดยอิงจากตามเส้น อี เอ็ม เอ นะ เราลองเปิดควบคู่ไปดูก็ได้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ถ้าหุ้นที่มันสามารถ run trend ขึ้นได้ตลอดเนี่ย เราก็จะเห็นเป็นริบบิ้นสีเขียวขึ้นสลับกับสีแดงตลอดทางนะครับ ตัวเนี้ยก็เป็นการยืนยันได้ เช่นเดียวกันกับเส้น อี เอ็ม เอ นะครับว่าหุ้นตัว UPA เนี่ยได้เป็นขาขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราลองมาดูใน Time Frame Week กันนะครับ ในส่วนของ Time Frame Week ที่ใหญ่ขึ้นมาก็ยังไม่เป็นขาขึ้นนะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเน้นอิงใน Time Frame Day เป็นหลัก แต่ถามว่าถ้าหุ้น UPA จะเป็น Strong Trend จริงที่ขึ้นแบบว่าอย่างแข็งแรงเนี่ย ถ้าทะลุ สี่สิบเอ็ด สตางค์ในวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย หรือทะลุ สี่สิบสี่ สตางค์ไปเลย หุ้น UPA จะไปได้ไกลมากเลยนะครับสำหรับแผนของหุ้น UPA นะ อีกเครื่องมือหนึ่งเราจะมาดูกันก็คือ หุ้น คือเครื่องมือ วี เอ นะครับ วี เอ หรือเรียกง่ายๆว่าเป็น Volume Analysis เครื่องมือตัวนี้เนี่ยจะใช้ได้เฉพาะ Tradingview ที่เป็นแบบ Pro แบบ Pro บวกหรือ Platinum เท่านั้นนะครับ คือเป็นการเสียตังค์นะ ถึงจะเรียกใช้ออกมาได้ ก็ดูจากกราฟแท่ง วี เอ เนี่ยหรือแท่ง Volume เนี่ย หุ้น UPA มีการสะสมหุ้นซื้อขายหนาแน่นอยู่ช่วง สามสิบเอ็ด สตางค์แล้วก็ช่วง สามสิบแปด สตางค์แถวแนวรับเนี่ย คือแท่งเหลืองแท่งฟ้าเนี่ยคือแท่งที่บ่งบอกเป็นการซื้อการขายนะครับ แท่งสีฟ้าคือแรงซื้อ แท่งสีเหลืองคือแรงขายนะครับ ก็คือแท่งไหนมีนัยยะที่มีคนเข้าเทรดซื้อเทรดขายเยอะๆเนี่ย แท่งนั้นจะมีแท่งยาวมากๆเลย ส่วนเครื่องมือสุดท้ายที่เราจะดูแนวโน้มกันนะครับ ก็คือเครื่องมือ อาร์ เอส ไอ ก่อนนะครับ ตอนนี้เนี่ย อาร์ เอส ไอ ของหุ้น UPA ก็พุ่งที่จะใกล้จุด Overbought แล้วหรือจุดที่ซื้อแบบแรงซื้อเยอะมาก ก็คือพูดง่ายๆว่าราคาไหน รายย่อยก็ซื้อหรือคนที่สนใจหุ้นตัวนี้ก็ไล่ซื้อตลอดทางเลย ก็คือตอนนี้ อาร์ เอส ไอ อยู่ที่ หกสิบห้า ใกล้จะอยู่ใกล้จุด Overbought ในในโซน เจ็ดสิบ บาทนะครับ ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะ เพราะว่ามีแรงซื้อต่อเนื่องสม่ำเสมอ แล้วก็แน่นเป็นติดต่อแท่งเทียนเลยนะครับ ในโมเมนตัมตอนนี้ของ UPA เนี่ยบอกได้ว่า ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือตลาดไม่ดีเนี่ย หรือตลาดดีเนี่ย อาจจะขึ้นต่อไปทดสอบแนวต้านได้เลยนะครับ ที่ สี่สิบสี่ ตังค์ ส่วนเครื่องมือตัวหนึ่งเครื่องมือสุดท้ายนะครับ ที่จะดูกันก็คือเครื่องมือ Sto ตอนนี้เครื่องมือ Sto อยู่ในโซน overbought แล้วนะ เครื่องมือ Sto เขาจะ ขึ้นไวกว่า อาร์ เอส ไอ แต่เป็นเครื่องมือตระกูลเดียวกัน เครื่องมือ Sto เนี่ยเขาจะใช้คำนวณจากแท่งเทียน ห้า วัน แต่เครื่องมือ อาร์ เอส ไอ จะใช้คำนวณ สิบสี่ วัน ซึ่งจะช้ากว่านะ ส่วน Sto เนี่ยจะไว้ดู เพราะว่าหนึ่งผมเล่นเก็งกำไร จะดูว่าความเคลื่อนไหวของเงินเนี่ยมีโมเมนตัมเชิงบวกแค่ไหน ตอนเนี้ย อาร์ เอส ไอ ทะลุ แปดสิบ ไปละของเครื่องมือ Sto ถือว่าเป็นโมเมนตัมที่ดีมากๆเลย ผมมองว่าหุ้น UPA เนี่ย ถ้าตลาดดีในวันจันทร์ไปต่ออย่างแน่นอนครับตัวนี้ ก็ขอทบทวนแผนนิดนึงนะ ใครสนใจหุ้น UPA สามารถรับได้ที่แนวรับ สามสิบแปด สามสิบเก้า สตางค์ได้ก่อนเลย ในแนวนี้เป็นถือว่าเป็นโซนแนวรับแรกนะ เพราะแท่งเทียนมีการกระจุกตัวแถวนี้เยอะมาก ถ้าหลุด สามสิบแปด ไปเนี่ย ถือว่าไม่ดีนะ อาจจะให้คันล็อตตรงนี้เลย เพราะว่าถ้ารับลึกๆอีกทีคือ สามสิบสาม สตางค์เลยนะครับ แนวที่เขาแท่งเทียนที่เด้งมา สาม วันติดเนี่ย คือเด้งมาจาก สามสิบสาม นะ ตอนนี้อยู่ สี่สิบเอ็ด คือค่อนข้างห่างมากเลย แล้วก็จะขาดทุน ก็ถ้าใครเก็งกำไรเนี่ยอยากให้วางแผน แนวรับแนวต้านหรือบริหารเงินดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้าซื้อก็แนวรับแรกที่ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า สตางค์ แล้วก็มีแนวต้านสำคัญรอบนี้อยู่ที่ สี่สิบสี่ สตางค์นะครับ สำหรับหุ้น UPA หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง JOME TRADER ไว้ด้วยนะครับ คลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ